สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินขาหมูพะโล้กัน แต่ว่าเราจะกินแบบที่ขายตามร้านทั่วๆไปมันก็จะดูธรรมดา เพราะว่าขาหมูที่เราจะกินเนี่ยมันคือขาหมูพร้อมทานของ "โกดม นครปฐมโภชนา เป็นขาหมูนะครับที่อยู่ในกล่องนี้เก็บได้นานครึ่งปีโดยไม่ต้องแช่เย็น คุณสมบัติเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใช้วัตถุกันเสีย แล้วก็ไม่ต้องแช่เย็น เรามาเปิดดูข้างในกันนะครับ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงแกะออกมาเขาก็จะอยู่ในกล่องฟลอยล์แบบนี้ มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรานำไปอุ่นกัน นี่นะครับ เทออกจากซองมาหน้าตาจะประมาณนี้ สำหรับวิธีการอุ่นเนี่ย เขาอุ่นได้สองวิธีก็คือใส่หม้อต้มแบบที่เราทำแบบนี้ กับอีกหนึ่งวิธีก็คือใส่ภาชนะแล้วเอาเข้าอุ่นโดยเตาไมโครเวฟ เวลาในการอุ่นเนี่ยเท่ากันก็คือประมาณ หนึ่งถึงสาม นาที หรือว่าเวลาอุ่นเนี่ยเพื่อนๆดูก็ได้นะครับว่ามันร้อนทั่วถึงหรือยังเราใช้ไฟกลางๆนะครับ ค่อนไปทางสูง ผ่านไปประมาณ สอง นาทีกว่าๆนะครับ มันก็เริ่มเดือด แต่ขอต้มต่ออีกนิดนึงหรี่เป็นไฟอ่อนๆนะครับตอนนี้ อื้อหือ กลิ่นนี่หอมขึ้นมาเลย ตอนนี้เราดับไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเทใส่ชาม ดูจากสีสันแล้วน่ากินพอสมควรเลยล่ะ แต่นี้อยู่ที่รสชาติ ว่าจะเป็นยังไง ความยุ่ยความนุ่ม นี่นะครับ อุ่นร้อนแล้วหน้าตาประมาณนี้ เรามาชิมรสชาติกันนะครับ กิน น้ำพะโล้ดู อือหือ น้ำพะโล้รสชาติอร่อย รสชาติลงตัวมาก ชิมเนื้อ นี่นะครับ อื้อหือ เนื้อนี่เปื่อยยุ่ยกำลังดี รสชาติอร่อย จะลอง ทานกับข้าวสวยดูนะครับ ไม่ต่างจากเราไปกินตามร้านอร่อยอร่อยเลย รสชาติดีมาก เขาพะโล้มารสไม่จัด รสชาติเนี่ยอ่อนๆ แต่ว่าอร่อย พะโล้นี่เข้าเนื้อ และตัวเนื้อหมูนี่แบบยุ่ยกำลังดีไม่เละไม่แข็ง เราจะลอง ชิมตัวน้ำจิ้มที่เขาให้มานะครับ ได้เลยเพื่อนๆ ไม่ต่างจากเราไปกินข้าวขาหมูร้านดังๆ อร่อย นี่นะครับ "โกดมนครปฐมโภชนาขาหมูพร้อมทาน เราซื้อมานะครับ กล่องนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ผมทำใบเสร็จหายแต่จำราคาได้อยู่ประมาณเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตัวเนื้อเนี่ยเขาบอกว่ามีน้ำหนักนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ส่วนน้ำหนักรวมเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบกรัม ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากรู้ว่ารสชาติยังไงลองซื้อมาชิมดู ผมบอกเลยว่าส่วนตัวนะชอบแล้วแบบซื้อติดบ้านไว้ได้ฉุกเฉินฝนตกน้ำท่วมอุ่นกินเลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวขาหมูหน่อยนึงนะครับแล้วเจอกันติดตามว่าคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆได้ชมเจอกันครับสวัสดีครับ